ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเดชาน้อยเมื่อนี้มาเบิง สูตรหวยลาวกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเจ็ดพี่น้อง เมื่อนี้หวยลาวพัฒนาออกสองทุ่มตรง สำหรับ เลขสูตรที่หมอลำเดชาน้อยลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน จับวินยังบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะจับวิน เดี๋ยวให้ผมเบิ่งก่อนงวดที่ผ่านมา นี่ครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา สำหรับเลขล่างหก หกโตเด้อพี่น้องเด้อ ออกไปที่ สามเก้า สำหรับเลขล่างสี่โตออกศูนย์หนึ่ง สำหรับเลข เลขบนเนาะพี่น้องเนาะ ออกไปที่ เก้าสอง รู้สึกว่า สูตรนี่ ช่วงหลังๆมานี่ ออกเลขหกตัวดูขนาดท่านผู้ชมครับอยู่ในกลุ่มกลุ่มนี้ เนาะพี่น้องเนาะงวด งวดก่อนนี่ก็หกเข้าหกตัว แต่ว่าจับวินบ่แม่นพี่น้องผมไปจับหกสอง ผมมาเลขมันสิเป็นหกสองพี่น้องผมจับ ผมจับเก้าหกสอง เก้าหกหนึ่ง สำหรับเลขวิ่งผมวิ่งหกวิ่งเก้าเข้าไปที่เก้าสำหรับเลขวิ่ง สำหรับเลขวิ่งเลขรูดเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปที่เก้า เอาเมื่อนี้พี่น้องเมื่อนี้มาเบิ่งกัน เมื่อนี้หมอลำเดชะหน่อย จับเลขแปลกๆเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ คือเก้าพี่น้อง เอาฝั่งนี้มาจับฝั่งนี้เอาฝั่งนี้มาจับฝั่งนี้ เอาฝั่งนี้มาใส่ฝั่งนี้ แต่ถ้าจะหมุน หมุนหมุนอยู่ในกลุ่มนี้เนาะพี่น้องเนาะหมุน หมุนอยู่ในกลุ่ม หมอลำเดชะหน่อยจับสี่ห้าพี่น้องสี่เจ็ด แปดห้าแปดเจ็ด สามหกศูนย์สอง สี่หกหนึ่งสองเป็นยังคือขีดทั้งไต่ ตัวเน้นครับท่านผู้ชม ผมเน้น ผมเน้นที่สามหก ศูนย์สอง หนึ่งสอง หกหกคือมะหอยอยู่นี่เลขหกนี่เป็นเลข ตัวกันพี่น้องเลขหกเป็นเลขตัวกัน หกหก มาแปดพี่น้องครับ เลขสามตัวหมอลำเดชะน้อยจับไปที่หกศูนย์สอง หกหนึ่งสอง เลขสี่ เลขสี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ สามหกศูนย์สอง สี่หกศูนย์สอง สามหกหนึ่งสอง สี่หกหนึ่งสอง อันนี้เป็นเลขหกหางเด้อพี่น้องโดยโอเลขหกตัว เอ้ยเมื่อนี้ ผมจับเลขหกตัวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม แปดห้าสามหกหนึ่งสอง แปดเจ็ดสี่หกหนึ่งสอง สี่ห้า สามหกหนึ่งสอง สี่เจ็ดสามหกหนึ่งสอง บอกง่ายๆคันแม่นวิ่งผม ผมเน้นวิ่งสองงวดนี่คันตัวเดียวผมวิ่งสอง แต่บ่รู้ว่ามันจะแม่นเพียงพอบ่ เนาะ บ่รู้ว่ามันจะแม่นเพียงพอบ่ เมื่อนี้ ก็ขอให้โชคหมานครับพี่น้อง จับเลขปิ้นแม่นๆกันเนาะพี่น้องเนาะ จับเลขปิ้นแม่นๆกัน ขอให้มีความสุข นอนหลับฝันดีถือหวยรวยเบอร์ครับพี่น้องมื้อแลงโชคหมานโชคหมานคู่คู่คู่คนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ